อเม
ฮะ
เล่นซ่อนหากันไหม
ได้
เริ่มจริงๆเลยนะเอาล่ะโอ้มันเงียบมากที่ทำงานมันเงียบสุดๆด้วยปกติ
พี่โอมีเบาะแสมีเบาะแส
เฮ้ยมีเบาะแสด้วย
แสดงว่ามีคนเข้ามาในบ้าน
เบาะแสว่ายังไงฮะ
ตามมา
ใช่เหรออุ้ยใช่จริงด้วย อะดุงดุงดุง Let's go ฉันขยับขยับอัพยับจิ้มเหมือนโจ
ไม่โจ้
มาจิมันโอเคครับ
ครับผมพี่ก๊อต
โอ้แข็งแรงมาก
สวัสดีครับน้องๆปกติแล้วพี่พีเอสเขาก็แบบมือเดียวที่พื้นใช่ไหมครับผมก็แบบมือเดียวแล้วก็หกสูงอะครับ Let's go Let's go
Go
เอา
แข็งแรง
ยกสิ
เอาไปไป
Let's go วันนี้เรามาอยู่ที่สตูดิโอท่านเอสนะครับจริงๆจะไม่ได้เล่นเลยแต่มันน่าเล่นมากคือรถมันเยอะของมันเยอะคนมันเยอะจุดซ่อนเร้นมันเยอะก็เลยเอ้ยอเม
ฮะ
เล่นซ่อนหากันไหม
ได้
ผมเป็นคนหาอันเนี้ยผมเสนอตัวเป็นหนอนเลยพวกคุณห้าคนนะ
เป็นยาวเลยเหรอพี่อู๋
เป็นยาวเลย
โอ้
ก็คือคนสุดท้ายที่หลบได้อาเมให้ตังค์เท่าไหร่
ให้พันหนึ่ง
อ้าว
สู้สุดชีวิต
ก็คือ
นี่คืออะไร อันนี้คือเรียก เอฟ บี ไอ มาหาให้เหรอ
คืออย่างนี้กฎก็คือเราจะอยู่ในสตูดิโอโนหนึ่งนี้ซ่อนตรงไหนก็ได้แต่ห้ามขึ้นชั้นสองผมคิดว่าข้างบนมันน่าจะเป็นห้องนอนของไปนะผมเดานะเพราะผมก็ไม่เคยมาเพราะงั้นจะอยู่ในสตูดิโอเขาไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามหรือจะอยู่ด้านหลังนั้นหรือจะห้องไหนก็ได้หลบให้ได้ใครอยู่เป็นคนสุดท้ายได้เงิน หนึ่งพัน บาทภายใน สามสิบ นาที
ได้อยู่
มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับต้องบอกคนดูอย่างเงี้ยผมเพิ่งตื่นนอนด้วยซ้ำนะตอนนี้เนี่ยจริงๆไปก็อยู่ข้างในนะแต่ว่าไปวุ่นอยู่โอเคถ้าพร้อม
พร้อม
พร้อม
แล้ว
ก็จะเริ่มเลยไหม
พร้อม
สามสิบนาทีนะ ดูเวลาแป๊บนะครับคนดูตอนนี้เที่ยงครึ่งบ่ายโมงถ้ายังซ่อนได้อยู่นั้นห้ามออกจากเขตรั้วนะ
ได้
ได้
ถ้ายังซ่อนได้อยู่ก็ไปคนละพันแล้วกันแต่อเมแจก
อามีแจกให้อันนี้ช่าง MAY PINK เนี่ยแจกให้เลย
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
เชื่อ พร้อม
ไปซ่อนได้ครับ ผมจะไม่แอบดูแล้วผมจะนั่งรอนิดนึง ณสตู SPD โนหนึ่งผมอูจุนจะเริ่มในการออกหาพวกคุณแล้วนะเริ่มจริงๆเลยนะเอาล่ะหอย ที่จอดรถจะเป็นที่สิ้นคิดเกินไปไอ้จุดนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่แก๊ง HI-END ขี้เขินไม่น่าจะมาหลบอยู่ วิอันนี้อะไรวะ สตู SPD สร้างพบตรงนี้ด้านหลังนี้ด้วย เฮ้ยจันหอยน่ะ ในกล่องนี้เต้เปล่า พุ่มไม้ล่ะสายยางเหรอยางรถไร้ซึ่งผู้คนกองไม้นี้ยากมากที่จะคนเข้าไปไม่มีทางเป็นไปได้หรือว่ามันจะล้ำมากไม่มี อยู่ไหนจ๊ะ
โอ้โห
โอ้กอนกิน
ไม่ คือมันเป็นจุดที่น่าจะมีคนแบบหายากที่สุดแล้วอู๋ก็อยากจะมาดูเนาะ
บ้าอูจะหาจากด้านซ้ายก่อนอูไม่ได้โกงนะก็ดูผมไม่ได้โกงอุ้ยมีคนอีกหรือเปล่านะ
อู๋แค่คนเดียวกว่าจะเข้าไปได้
kot green คุณ
อดได้หนึ่ง
ถูกกำจัดออกจากเกมนี้ ไปนั่งรอเลย สตูนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งหรือเราควรจะเข้าไปเลยวะ ฝั่งนู้นไม่น่ามีอะเรื่องยากมากที่จะมีผมว่าในนี้โอเคผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าผมค่อนข้างที่จะเกรงใจในนี้อะผมไม่รู้จักใครเลยผมไม่สนิทกับทีมงานเขาเลยเพราะงั้นผมต้องนิ่งมากนะครับเราจะพูดกันเบาๆนั่งรอกันนะจ๊ะพี่ก็กากว่ะโอ้สองนาทีเองอะ วันนี้ยากมากเลยอะที่จะเข้าไปนะไม่มีทางจะเข้าไปได้เลยเพราะว่ามันทับถมนะอันนี้ตันตรงนี้เคลียร์เอาล่ะเงียบๆแล้วค่อยๆเข้าไป โอ้มันเงียบมากที่ทำงานมันเงียบสุดๆท่านเอ็กก็อยู่ในนั้นห้องดำๆว้าวสวัสดีครับมีไอ้ตัวหัวสีๆมันมาหลบแถวนี้หรือเปล่าครับไอ้หัวสีๆกูเจียวกระเจ้าทั้งหลายขอรบกวนหน่อยนะไม่เมไม่แน่ใจนะครับคนดูว่าทำเสียงแบบนี้จะรบกวนกว่าเดิมหรือเปล่าแต่เฮ้ยอุ๊ย มันแปลกๆปกติแล้วทีมงานจะนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะมีทีมงานชนิดไหนที่อยู่ใต้โต๊ะคอมแบบนั้นแต่ผมขอไปดูใกล้ๆหน่อยดีกว่าอ่าพี่กำลังซ่อมสายไฟหรือเปล่า ป้องหนุ่มว่าง
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
พี่โอ๋หนูสารแนบเนียนที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ปกติแล้วหนูจะแบบกระจอกมากเลยนะอันนี้แต่สวัสดีท่านเอสก่อนเลยไปท่านอุงเอิงก็อยู่ด้วยท่านฟอสก็อยู่นะครับเฮ้ย
อะไร
รบกวนนิดนึงนะครับด้วยความเกรงใจนะคุณได้ซุกซ่อนใครสักคนหนึ่งไว้ในห้องนี้หรือเปล่าผมขอผมขอถามตรงๆว่ามันมีใครที่แบบไม่น่าไว้ใจเข้ามาในห้องนี้ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีจริงเลยอยู่ในตู้นี้ป่ะพี่ ตู้ตู้เอส
มันเป็นเรื่องยากมากๆที่มันจะอำพรางที่นี่หรือที่นี่อาจจะมีห้องลับบางอย่างที่เราไม่รู้
อะไรอ่ะดูดิพี่อู
รู้สึกตามากเลยอ่ะแล้วแดดแรงมากเออตรงนี้น่าจะแดดเกินไปกว่าใครจะมาหลบนะถ้าเกิดหลบก็ทุ่มเทเกินไป
ในนี้มีเปล่าบ่มี
ช่วยเหรอ
ใช่หนูจะให้ไม่ให้หนูช่วยก็ได้นะ
ช่วยช่วยก็ดีนะช่วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ช่วย
คนหนูรู้คนนี้
ก้อนกินจริงๆแล้วพี่ก๊อตไม่ได้หนูไม่ได้คนอื่นก็ควรจะไม่ได้นะ
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
ก็ช่วยหาเลย
จริงๆการกระหนูจะต้องเป็นคนที่แบบว่าซ่อนหาเก่งที่สุดถูกไหม
ใช
เราโอ้เห็นพี่คนแรก
่
เหลือ
หนูคนที่สอง
เหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดนาทีชิวๆอีกสามคนช่วยหา
เอ๊ะทำไมนี้
หาเลยก็ได้เนี่ย
พี่ก็ช่วยหา
พี่ก๊อตเช็คพุ่มไม้นี้กับมันพี่ก๊อตอย่าโกงนะ
ไม่โกงไม่โกง
อุ๊ย ขอโทษครับ โอ้เขามีประชุมกันอยู่แล้วเขาอยู่ในบ้านด้วยอ่ะ
ได้อยู่ไหน
เราเข้าไปได้ป่าวะพี่ก๊อตเขาประชุมกันอยู่ปะอ๋อเหรอ
ได้อยู่ไหนนะ
ได้ไม่อยู่แถวนี้เหรอ
เออไม่อยู่ไอ้สองล่ะ
เอ
ไอ้สองอยู่ไหนวะ ไอ้เต้ก็ไม่
อย่าว่า
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
อย่าว่า ปันศูนย์สองพี่อย่า
ไม่ตอนแรกหนูอยู่ตรงนู้นแล้วหนูก็แบบทำไมไม่มีคนมาเลยวะ
พี่กอน เต้อะ
ไม่เห็น
แต่หนูรู้ไอ้เต้ซ่อนที่ไหน
เอาจริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าอย่ามันจะโกงสมมุติว่าปั้นศูนย์สองบอกอ่ะแสดงว่ามันโกงงั้นปั้นศูนย์สองช่วยไม่ได้เราสองคนยังช่วยกันได้อยู่
ทำไมอ่ะ
ก็เขารู้จุดไงมันจะโกงเกินตอนเนี้ยมีแค่อาเมกับเต้สองคนเราเจอคนใดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งชนะเลยนะคลิปนี้อาจจะสิบนาทีอ่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยหาเต้จ๋าตอนเต้ขยี้ใจชักกระเด้วชักกระเด้ว
เป็นไปได้ไหมว่าคลิปนี้เราจะแบบไม่จำคัดเลยอ่ะแล้วเราก็จะไหลๆไปเลยหาจริงๆงั้นคนตัดต่อต้องไม่จำคัดเลยอ่ะขยี้ได้แต่ห้ามจำคัดอ่ะ
สงสัยอันนี้มาก
แต่เขาประชุมกันอยู่นะเว้ยเต้เนี่ยนะมันจะกล้าเดินเข้าไปในขณะที่คนเขาประชุมกันอยู่แต่อเมไม่แน่เราเดินอ้อมก่อนไหมเราเดินอ้อมไปทางนี้เว้ย
ได้ ก่อน
ไอ้หนูดูพวกนี้เลยสิ่งที่เขาไม่ได้ มันดูน่าน่าสงสัยมากเลยพวกมันพวกมันใหญ่มากอ่ะ
ระวังนะพี่
ระวังงูนะ หนูต้องเดินขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะอุ้ยพุ่มนี้เหรอใช่เหรอเวอร์
ไม่รู้ว่าพวกนั้นก็ยังเข้าได้เลย
พวกนั้นมันยังมีรูไงอันนี้ไม่มีรู
หรือเต้มันอยู่ข้างหลังเปล่า
เออว่ะผมแค่รู้สึกว่าเต้อะจากที่ผมเดานะ ถ้าเกิดมันจะลงมันต้องลงตรงนี้
หูพุ่มหนามากอู
เฮ้ย ใช่นี่ไงอูเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่มี พุ่มเคลียร์ข้างบนนั้นร้อนเกินนะครับไม่น่าไปไอ้ห้องนั้นแบบไม่น่าใช่เต้กับพี่เมย์ไม่ใช่วะในห้องนั้นโอ้ขี้เกียจเดินไปเอาตรงด้านขวาด้านนี้ก่อนใต้รถดูยัง
มันจะเข้าใต้รถหรอ ไม่มี
พวกพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งไอ้ใต้นี้ดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้วไม่มี
โอ้โต๊ะพูนะครับประตูโคตรสวยอะเชดโด โอ้ อ๋อบ้านข้างๆมีการแบบตัดหญ้านิดนึงนี่กรงน้องปลาร้าใช่ไหมจ๊ะเนี่ยน้องปลาร้าอยู่ไหนเอ่ยโอ้นี่ไง โอ้ยเยเคี้ยวด้วยอ่ะ ปลาร้าลูก อุ้ยปลาร้าจริงด้วยอยากดูอ่ะคือเขาเชื่องกับใครอ่ะเดี๋ยวเขาไม่เชื่องกับใครเลย อุ้ยเขาคู ขู่ทำไมลูก คุณหนูน่ารัก โอเคไม่ชอบนะครับน่าจะไม่คุ้นกับเราแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โหบ้านของน้องปลาเป็นลายพรางไปเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นห้อง prop ของท่านเอสใช่ไหมเก็บอุปกรณ์ในการหาต่างๆห้องนี้ดูแล้วเหรอ อ้าวอาเม อาเม โอ้นี่ก็ยากว่ะ แต่ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นอาเมอาเมจะซ่อนอยู่ในห้องที่มันเป็น prop นะด้วยปกติ ไม่มี ไม่มี เฮ้ย ไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
ห้องนี้ก็ไม่มีห้อง prop อะตรงเนี้ยห้องชุดอะมีไหม
ห้องชุดไม่เจอ
ไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้นี่ก็ prop หาให้หน่อยด้านหลังบ้านศูนย์สองขวาได้ไหม
ไม่มี
คำหัวหน้าใหญ่
พี่โอมีเบาะแสมีเบาะแส
เฮ้ยมีเบาะแสด้วย
แสดงว่ามีคนเข้าไปในบ้าน
เบาะแสว่ายังไงฮะ
ตามมา
อย่าบอกนะว่าเจอรองเท้าไอ้เต้โดนปลาร้ากินน่ะ
ตอนนี้หากันไม่เจอเหรอ
หาไม่เจอ
ใครเหรอใคร
เหลืออเมกับเต้
อย่าบอกนะอยู่แถวนี้
อย่าว่า
เอาดีๆ
เหรอวะ
ไม่ใช่มั้ง
อยู่อะไรอยู่หลังรถกระบะแล้ว
เออเอออยู่ในรถปะวะไม่ดูเลย
ใช่เบาะแสมีเบาะแส
มีเบาะแสหนึ่งที่ไปจะแนะนำให้กับเราดูเหมือนเจอหลักฐานบางอย่างอย่าว่า
อันนี้พี่หามาแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อย่าว่าห้องประชุม
หาแล้วนะครับ
เนี่ยมีเบาะแส
หืม
ผมมีเบาะแสแถวๆนี้แหละ
โอ้ย อะดุงดุงดู
ไม่เห็นได้นะพี่
ใช่เหรอ
พี่ไม่เห็นได้ไง
ใช่เมย์เหรอ ใช่เหรออุ้ยใช่จริงด้วย อะดุงดุงดุง อะดุง ดุง เอาไม่ใช่
เดี๋ยวนะไม่ใช่แบบนี้นี่
ไม่ใช่
ใช่
ใครอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ ใครไอโอ๊ต
ปกติกิจกรรมยามว่างของพนักงานที่นี่เขาจะนอนในนี้เหรอครับ
ตรงนี้ค่ะใช่
เป็นเรื่องปกติเหรอ
ที่แอบนอนทีมงานเดี๋ยวเราไปทำงานได้แล้ว
ติดเหมือนห้องพี่เวียเลย
ผมบอกแล้วที่นี่มันมีห้องลับเยอะ
พี่บอกแสแค่นี้จริง
ไม่ช่วยเลย <laughs> ไม่ช่วยได้เลยอ่ะ
พี่หาทั่วห้องเลยนะ
หาแล้วครับไม่มีน่าจะจุดนี้ไม่มีอันนี้ชุดอะไรอ่ะทำไมเป็นชุด SPD เล่นเกมอ่ะ
ชุด SPD เกม
ต้องไปซื้อค่ะต้องไปตำต้องไปตำ
เพิ่งมีเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะคอลเลคชัน
เพิ่งออกเลยค่ะ
อ๋อเพิ่งจะทำสงกรานต์เหรอ ใช่ไหม
ชุด SPD เกมครับในคลิปในคลิป
อ๋อ
เอาหนูยังสงสัยไม่หาย
เราควรจะหานะเราเหลือเวลาอีกสิบนาทีนะเราชิวนะนี่
พี่ลองดูทั่วห้องเลย
หาแล้วนะ
หมดเวลาแล้ว
บ้า นี่เหรออเมใส่หน้ากากเหรอ บ้าอ่ะไม่ใช่เราต้องวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วนะครับ
ใต้โต๊ะอะไรหายัง
ออกไปแล้ว
หาแล้ว
ใต้โต๊ะให้ครบไหม
หาแล้ว
ไปดูพวกใต้ตรงใต้โต๊ะอะไร
ฮะ
พี่ยังดูไม่ดีเลยเช็คใต้โต๊ะครบยังมันลึกนะ
พี่คะหนูขออนุญาตนะคะ ไม่มี ไม่สิ
เปิดระบบไทยใหญ่
ไม่เอามันไม่ได้อยู่
พูดไทยใหญ่หาเลย
มีหลายอะออกมาแล้วอ่ะกำลังเด็กมาลาใส่วันนี้กันไหนพี่อูก็ไม่อยู่กันไหนเอาแล้วพี่ไม่หายไปไหนอะ
บ้า ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ เอาอีกอะดุงดุงดุง อะดุงดุงดุง เฮ้ยตัดต่อคนนี้ไปลบงานเขาบอกเห็นเลื่อนเลื่อนลบลบขยับขยับไฟเขาหายนะ อะดุงดุงดุง อเมโป คนเดียวเลยโอ้อเมโอเคอเมแพ้แล้วไป
โอ้
ใคร
อุตส่าห์เปลี่ยนชุดเลยอะ
ใครแนะนำ
สไป
โอ้โห
เนียนไหม
เดือดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่อยู่ตรงไหน
ตั้งนานแล้ว
นั่ง
เออนั่งกับ
เอ้าแล้วก็ไปมองส่องอย่างนี้เห็นแต่ขา
เขาเป็นทีมงานเขาบอกตัวเป็นทีมงาน
ให้พี่เมย์ปลอมตัวเป็นทีมงาน SPD ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้ นี่
ใช่อยู่ในเนี้ย
เออผม
อันนั้นเนียนกว่าอีกฮะจริงๆแล้วอ่ะ
สลับเอาทีมงานออกมาไม่เดี๋ยวเขาจะขาดอากาศหายใจก่อน
ตอนแรกอยู่ในสตู หายใจออกไหม
เขาปิดหมดเลยนะเขาปิดทึบเลยนะแล้วผมเกือบไปนั่งทับละกระดูกหักเลยนะ
ใช่
โอเค ขนาดนี้ผมเจอแล้วนะครับไปตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าคนใช่ไหม ถูกเจอไปแล้วสี่คนในสี่คนนี้ใครเจอเต้ก่อนเอาเงินรางวัลไปแทน
เอ้า
แต่มันตัวเล็กด้วยนะ
เอามันออกมาแล้วแล้วใครเจอ
อยู่ตรงไหน
ไอ้เต้มันอยู่หลังนี้พี่อู๋ แล้วมันกลมกลืนกับผนังมากหนูเดินมาเต้อยู่ไหนวะเดินมาให้เต้มองหน้าหนูเนี่ย
เออตัวเล็กไงก็หมุดได้ไง
จริงๆแล้วคนที่เนียนที่สุดคืออเมนะ
ใช่
แต่รอบนี้เต้ชนะ
ตัวเล็กได้เปรียบอ่ะ
ชนะได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอุตส่าห์เนียนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ในวันนี้พวกเราทุกคนได้ผู้ชนะแล้วนะครับไม่คิดว่าเต้จะตึงขนาดนี้มาก่อนสโลแกนในการทิกในการซ่อนของเต้คืออะไร
หลบไปเรื่อยๆนี่แหละ
นี่ นี่มันยามกันนี่หว่า โอเควันนี้นะครับเราไม่ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเลยแต่ว่าก็แบบสนุกสนานกันไปนิดหนึ่งพอให้แบบว่าชาวแก๊ง HI-END ทางบ้านได้สนุกกันแต่ว่าเราไปขอบคุณไปกันก่อนดีกว่าป่ะ เพราะวันนี้จริงๆแล้วผมมายืมกล้องไปนะแต่ว่าอยากเล่นน่ะยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยนะข้างในนี่มีขนมของกินด้วยมีใครขโมยกินยัง
ยังเลย
โอ้ยแสดงว่าเรานี่มารยาทดีสุดๆไปไปขอบคุณเร็วๆเอาใช่เหรอ
นั้น ใช่
เอาไปขอบคุณเร็ว
กินนี่นะ
นมนะขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณนะอุ้งเอิงขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่เสร็จแล้ว
เจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้วมันหลบอยู่หลังเนี่ยกระถางเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะไปเปลี่ยนชุดอยู่
พอได้ครับและในวันนี้ทุกคนก็กินข้าวกันอย่างมีความสุขในดินแดนแห่งนี้ดินแดนนี้เรากินสวัสดีครับ อ๋อ เอาไหมค่อยๆกระดึบไปค่อยๆขยับอย่างเงี้ย ขวาขวา ขวากับหลังหัน โอ้ย หนูดูลาดลาว ดูลาดลาวไว้ โอเคโอเค เตะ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 โอ้ย เฮ้ย เอาใส่กระเป๋าไว้สิ ใส่แล้วอย่าให้เห็นอ่ะเราค่อยแบ่งกันอีกทีนึงอาเมเอาไปก่อนเอาโกยได้โกยก่อน เงียบๆเออเออนั่นแหละ ไปไปหันหลังไปไปลารีบลารีบไป โอ้ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้มันตัวอะไรวะ เคยเห็นในช่องไปนะมันคือแบบหุ่นตุ๊กตาเป็ดที่ขยับได้เราอยู่ณดินแดนไหนนะเต้ ไปก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ขอบคุณนะครับ ป้าเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวผมจะไปแล้วเดี๋ยวไปก็มีงานพรีเซนเตอร์ S นะครับ โอเคบ๊ายบายอุ้งเอิงขอบคุณนะครับพี่ๆสวัสดีครับ ป้า
ขอบคุณสำหรับขนมขนมขนม
ให้พูดทำไมพูดทำไมอ่ะ
แล้วพี่เมย์ไม่ถอดเสื้อคืนเขาด้วยนะ
ยอมจำนนแล้วเหรอ
ขอได้ด้วยยังไม่พอมี
เราก็ได้เสื้อด้วยเอาสุดปอดด้วยขอสุดปอดด้วยเร็วๆ
เดี๋ยว
เอาสุดปอด
เออ
เอาอีกมีอะไรอีกที่ต้องขอ
ขอบ้านหลังนี้ได้
ไม่ใช่ของผมป่ะ
เช่ามา เฮ้ยคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
ยิ่งกว่าคนชนะอีกเราอ่ะตอนเนี้ย
คนที่ชนะไม่ทวงเงินด้วย
โอ้โหไม่ให้เหรอโอ้โหแม่ ไม่ เราเดี๋ยวไปเอาสุดปอดลองดมดีกว่า และขณะนี้ทุกท่านกำลังได้อ้าวไม่ใช่นี่หว่าถุงเท้านี่หว่า ไม่ใช่ นึกว่าจะได้รับมอบและขณะนี้พวกเราก็ได้รางวัลจากไปนะครับน่ารักมากนอกจากให้สถานที่ในการถ่ายทำของอเมวันนี้ยังมี gift voucher สักอันเลยคือ
ของเยอะมากเลย
อ่ะสาม
โอ้โห
ให้พี่อู๋
โอ้โห
ด้วยแล้วก็มีสุดปอกด้วย
โอ้โห
คนละอันได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับเนี่ย
แกะได้ไหม
แกะได้เลยครับแกะได้เลยอ่ะ
มารบกวนไม่พอได้ของซะด้วยเฮ้ยได้สีอะไรอเมได้กลิ่นอะไรแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ของอะไรครับไป
หนูได้สีชม
อุ้ยแลกกัน
สีชมพูสุดปอกใช่
แลกกันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้ากับสี ได้สีเขียว
เฮ้ยสีเขียว
ใช่
เต้ได้สีฟ้าปันได้สีส้ม
นี่
สีม่วงเฮ้ยไม่ใช่สีชมพู
เฮ้ยของผมหรือเปล่า secret นะแกะให้ผมหน่อย
แกะได้หมดเลยสีเขียสีอะไรคะพี่ไบร์ท
secret
โอ้ my god โอ้โอ้ เฮ้ย
ให้พี่อู๋ให้พี่อู๋ secret
เฮ้ยขอดมหน่อยดิคือกลิ่นเป็นกลิ่น secret
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นมาโฮโลแกรม
ทำไม
หอมว่ะ หอมเนาะ
มันออกมาเลยอ่ะ
เออ
หอมสิ ผมอ่ะเป็นคนชอบดมอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดว่าแบบยกยอกันเองอีกอ่ะยกยอกันเองก็มันก็หอมอ่ะนะครับ
ขอบคุณครับ
มันหอมแล้ว
ฝากด้วยทุกคนสุดปอก
สุดปอก อ๋อเหรอ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อต่อไปจะเป็นสุดปอก
ต้องหนูทำให้มันเย็นขึ้นจากสูตรเก่าที่พี่อู๋พี่อู๋น่าจะเคยดมสูตรเก่า
สูตรสีเขียวอ่ะผม
นั่นแหละครับสูตรแรก
ผมอยากคุยอันนี้เรา end credit ให้กับคนดูฟังด้วยคือ ผมไม่ได้สนิทกับไปขนาดคุยเรื่องส่วนตัวผมบอกคนดูคนดูนะผมแค่มีมุมมองว่าคือคนเรานะถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้ผิดกับสังคมหรือว่าผิดกับอะไรที่มันทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะคือบางอย่างมันเกินไปเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วผมแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมมองนะส่วนตัวผมอะผมมองว่าไปอะยืนหยัดข้างอุงเอิงแบบใช่ โอเคขอบคุณครับไปขอบคุณมากฝาก สุดเปลี่ยนเป็นสุดปอกนะครับแล้วก็มีเสื้อด้วย bye bye ทุกท่าน
บ๊ายบายทุกคน
เมื่อกี้มันไม่ใช่ผมมันงงเลยมันใครก็ไม่รู้ไม่รู้
แปดอาอู
น่าจะใช่น่าจะเป็นฝาแฝดอันนี้ตัวจริงเพราะว่าตัวจริงกำลังทำอะไรบางอย่างที่มันเป็น big project อเมรู้ไหมมันคืออะไร
ลูกเกมบอร์ดยักษ์ไฮเอ็น
โอ้โหสุดยอดมากเลยด้านหลังนี้เป็นแบบอะไร
แล้วหนูจะบอกว่า
แล้วมันอะไร
และหนู
แล้วไอ้ด้านอะไรอ่ะ
หนูจะบอกว่าและมีเงินตั้งหนึ่งล้านบาท
ได้ ไม่อยากได้
นั่นเป็นเพียงแค่เงินรางวัลแต่วิธีการจัดของผมมันใหญ่มากผมมาจากขอนแก่นน่ะทุกคนเข้ามาเมืองกรุงผมมาสร้างอะไรไม่รู้อันนี้มันสระว่ายน้ำใหญ่อันใหม่ด้วยเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นกันที่สตูนะไปเช็คที่นี่กันก่อนอันนี้ซื้อมาเพราะนั่นก็เยอะมากและคุณอยากจะฝากอะไรอีก
ฝากให้ยศเจลลี่ด้วยนะทุกคนแล้วก็ฝากเพื่อนๆเราด้วยแล้วก็ฝากห้องอูจุนไฮเอ็นวันอาทิตย์อาอูจะลงแต่ว่าดูช่องอเมกอน
ลองดูช่องอาอูทีหลัง สรุปว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะโอเคโอเคโอเคตามนั้นแหละนะครับขอ reboot ตัวเองแป๊บหนึ่งแล้ววันนี้เราจะเซตกันทั้งคืนพรุ่งนี้อีก มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่รอเราอยู่ มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่รอเราอยู่